เอง
ว่า
วันนั้นอ่ะไอ้กูให้เพื่อนกูวาดแผนที่ให้แล้วทีนี้เพื่อนบอกว่ายายไหมวาดให้แล้วกูบอกว่า
ตอนนี้เป็นใช่ไหม เมืองหลวงไม่มี
แล้วกูบอกว่ามาไหนกันสิ
ได้เลย
กูมาเนี่ยแค่มาแล้วมันบอกว่า
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ หนูอยากเข้า SME เทพมิตรมีอะไรแนะนำเกี่ยวกับโรงเรียนไหมคะ
ก็ไปที่บ้าน ออกมา
ไม่มี
ตอนม.4
ไม่มี
เร็วๆ SME คืออะไรวะ
เทคนิค
มีแต่ SVC เอาไหม
มีแต่ PVC เอาไหม
SVC คางสวยจังเธอไปทำคางสองชั้น อีหน้าหี
มันว่าอะไรอ่ะ
แล้วคิดถึงอนาคตมันยังไงอยู่นานๆอนาคตจะเป็นยังไง
ภาพที่ไหนมาสองชั้น
มันมีเองเนี่ย
อนาคตเป็นยังไงเหรอผมทำที่สถานทั้งหมดถ้า
เออไอสัตว์พี่กดชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แคร์เรื่องของมึงอีเหี้ย
ตู้เชื่อมผมที่ซื้อรอนะ
เกาหลีก็กดได้นะน่ารักอ่ะ
ไม่ชอบไม่แคร์บอกแม่มึงไป
เห็นตั้งอยู่ตรงนู้นไปเอามาโชว์ดิ อ่านในใจนะเพื่อนอย่าออกเสียงเดี๋ยวโดนแบน
แต่ตอนนี้หารายได้แล้ว
ไปล้างรถไกลนะรออะไรอะล้างยันนนท์นะฝ้ายเขาบอกมึงไปล้างรถไกล
แต่ถ้าทำโอเคมันเงินมันเหลือปุ๊บผมก็จะฝากประจำเออ
ไอ้เหี้ยครั้งก่อน
บอก
ฝาก
ไม่ปราการ
เลยครับใช่บอกแล้วเนี่ยปราการอะ
ปันผล ปันผล ผมไม่ได้หวังปันผลหวัง
ขับไปสมุทรปราการอ่ะ
เพื่อไปล้างรถ
เพื่อให้สร้างเครดิต
ชั่วโมงนิดๆอ่ะ
ก็มาไปเปิดก็จะเป็น
ไปละก็ไปล้างรถอ่ะ 200อ่ะ
จริงเหรอทำไมไวจัดมากมาก
หาเงินได้
ไปสร้างเครดิต
ทำไมล้างไกลจังอะโห
เงิน
มัน
เพื่อ
เหี้ยพูดมากจัด
เงินเล็กน้อยเราไป
มันถอดอยู่บล็อกไง
เพื่อมันมีอะไรปุ๊บเนี่ยผมสามารถมากู้ได้เอามาค้ำได้แล้วก็ว่างไปให้สร้างได้
ข้างบ้านอีกไม่มีคือปัญหา
โอ้โหมึงไม่รู้งานเลยอะฝ้ายไอ้เหี้ยไม่รู้งานพวกกูเลยอะ
อาจารย์ผู้จัดการ
อ่า
ดูแลคนเดียว
ปันผลเครดิต
ข้างวะ
ว่ารายได้ผมประมาณนี้
อยากแทงเลยครับหลา
ผมส่งประมาณนี้อะไรเงี้ยเออจะได้คำนวณได้ถูก
หลา หลาปะ
ผมด่า
หลา
ถึงจะได้กู้
แล้วตอนที่ทะเบียนบ้านอยู่ไหน
ขับรถเข้ามา
ทะเบียนบ้านอยู่ที่นู่น
ตลก
มันมีรถข้างหน้าเด็กด้วยป่ะไอ้คนนั้นอ่ะ
ถ้าจะไปผมต้องไปเอา
ป้าเขาบอก
เป็นผู้หญิงและเป็นวัยรุ่นด้วยใช่ป่ะ
ไป ถ่ายเอกสารไปอะไรมาทั้งหมดเลย
เขาบอกว่าวีนจังเนยเขาบอกว่าเนยวีนจังอ่ะ
ตรงนี้มีเลขที่อ่ะ
แล้วก็เปิดอีนั่นก็เปิดกระจกด้วย
เขาบอกว่ามึงวีน
ตรงนี้เหรอ
นะเปิดกระจกขับแล้วกูกับอีฝ้ายก็ขับชนท้ายรถมันอยู่ตรงนั้นแล้วก็
ผมไม่แน่ใจอะผมยังไม่รู้เลยว่าไอ้ตรงเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ไปข้างๆมันแล้วก็ด่ามันเลยเหี้ย
เลขที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าผมจะสั่งของจาก
มันชอบ
เหี้ย
ที่สมุทร
อะไรอ่ะ
ถ้าจะ
ไม่รู้กูขับมาเลยอ่ะ
ผู้ชายเหรอ
สมัครเป็นสมาชิก
ผู้หญิงยังไม่แก่ด้วยวัยรุ่นอยู่
ก็ต้อง เขาย้ายมานี่พอดีถึงสะดวก
ประมาณแบบ 20 ต้นๆอ่ะ
ตัวไรอ่อนนุช
อืม
แต่ถ้าเราอยู่แม่สอด
สวัสดีค่ะจองขวาสุดครับหัวโหดเรียน
มากู้มันที่นี่มันไม่น่าจะได้
ตัวหลุดตัวลาวเลยหัวโหดจ้า
ไม่น่าได้แล้ว มันเป็นตามกฎหมายก็ว่ากันไป
ตัวหลุดตัวลาวเลย
เขาบอกว่าคนที่ยืมกู้ได้เนี่ยต้องคนในพื้นที่
ขาวแล้วเขาบอกขาวแล้วใช่เขาบอกมึงขาวแล้ว
กันแดดพี่
อืม
หรือ
ครับตอนนี้มีแดดด้วยเหรอมีขาวแดด
คนที่มีพื้นที่ติดต่อตำบลหนองแก
อะไรของไอ้ฝ้ายวะเนี่ยงงเลย
เช่นพุกาน
ตัวหลุดตัวลาวเลยเอาดี
พระบาท หนองโบ
เนี่ยมาทวงตั้งแต่ไลฟ์แล้วแหละ
นายา เนี่ยจะไปโพสต์รูปนี้เหมือนกัน ที่เราก็ที่
ถูกต้องแล้ว เราไปไหนมาไหนมันใช่มันต้องมี
เราก็โพสต์เข้าไป
ทั้งภาพ
เขาก็มีถามมันอยู่ตรงไหนนะอาจารย์ไม่ได้
เดี๋ยวเขาถามเองนะอะไร
กระโปรงมันตึงอ่ะพี่ค่ะ
ถาม ในไลน์ถามหลายคนแล้ว เราทำในสิ่งที่ดีไม่กลัว นะ
ใช่ผมไม่กลัวหรอกพูดถึงอะมันมีแต่
ไม่ได้ไปหลอกประชาชนอะไร
กระโปรงตึงมาก
มันสร้างบารมีด้วยซ้ำพูดถึงเนี่ย เพราะว่ามันมีบารมีมันได้บารมีเพิ่มไงแต่ถ้า
เราไม่ได้หลอกใคร
สีเทาปุ๊บเนี่ย
ธรรมะมันก็เป็นธรรมะ
ถ้าทำไม่ดีปุ๊บโอเคอันนี้มันคนจะทำดีปุ๊บเนี่ยมันอายตัวเองนะ <laughs> เพราะว่ามันคนละอย่าง
เรามาเผยแพร่ธรรมะเราไม่ได้หลอกลวงใคร
อ่า หลอกลวงเราก็มีตัวตนมีที่มีอะไรอยู่เออมีตัวตน
ใช่ มันไม่น่าจะผิดอะไร
อืม ไม่ไม่เห็นเลยนะแต่ว่ามัน
คนก็อาจจะมอง
คือ เอา
สวัสดีค่ะ
ข้อมูลไปส่งเอาข้อมูลไปส่ง
เพราะว่าตรงนี้ที่ว่านะพระหนีคดีมา ที่มาตั้ง
เนาะ
เขาคิดว่าเป็นที่เดียวกัน
ร้อนมาก
มันก็ต้อง คือมัน มีคนทำเสียชื่อไว้แล้วนะ
อ่ามีหลายเจ้าด้วย
เขากลัว เขาคิดว่าที่เดียวกันหรือเปล่าเขาก็ถาม
อืม
ไม่ใช่ที่เดียวกันหรอไม่ใช่ นี่เป็นมหายานมันเป็นหินยาน
ที่ ที่ติดถนนเนี่ย อ่ะ ทำไม
พี่พี่พิมพ์ดีๆ
ทำกับข้าว
5 โมง
นะ
เหรอ
กว่าแล้วเนี่ยอ๋อ
พิมพ์ดีๆนะ
เอาวันนี้ก็ไม่ไหว้พระ
อ่ะไหว้พระยังเนี่ย
ขอบคุณใจส้มค่ะ
เดี๋ยวรอพี่โรจน์
อ๋อรอพี่โมดรอพี่ชายพี่หน่อย
thank you
เดี๋ยว
อ่ารอก่อนนั่งชิวๆไปก่อน
จัดเตรียมถุงเท้าไว้แล้วเดี๋ยวใส่ถุงเท้าไว้เลย
อืม บล็อกหน้าเหมือนตะดมเลยนะลูกสาวอะ จำไอ้แก้มจมูกเออเหมือน
พี่พี่100หนู
แล้วนี้อ่ะ ที่เมย์ถามว่าไปไหนเบอร์ อ๋อตอบแล้วเบอร์
เขาไอ้สลาวุธเขามีแฟนแล้ว
ไม่มี
ในคอมเมนต์
ไม่
น่ารักคนละแบบขนาดดั้งแบบ
หน้าเมืองน่ะ
มันว่าอะไรอ่ะ
เยียบ
แล้ว
โอ้ย
มันว่าอะไรอ่ะ
มันว่าดังเมด
น่ารักคนละแบบขนาดดั้งแบบนะดั้งแบบ
ไม่แมวขาเลยนะจมูกไม่หยดน้ำหรอแต่ว่า
ครับ
ไปชาร์จไอแพดก่อนให้ไหมนะแล้วก็พี่มีอยู่เลยงั้นเลย
พิตตี้ เชียติดตามครีเอเตอร์ของครับ
เอ้าสายชาร์จอยู่ไหนวะ
ตัวแสบ B A B S B
บอกส ราวุธเดี๋ยวว่ามีแฟนแล้ว
A C ไหนดีครับครับ ใครมีแฟนแล้ว
เข็มขัดก็ไม่ถอดนะ
เออ
ก็ทำอะไรกัน
ดูแล้ว
เขากำลัง
ไม่ใส่เข็มขัดใน
หลอก
คุณอยากลองใส่ชุดเซมิด
นั้นเลยเหรอ
โมดแล้วก็ทำอาหาร
ไหมฟ้า
ได้
ทำอะไร
ลองไหม
ได้
เดี๋ยวเอามา
มีคนสนใจ
อ่าแอบดูก็ได้
เรียนทอดไหมงับเออใช่อร่อยดีพี่
กดหน้าตะกร้าพี่เมย์นะ
มี
ปักหมุดปักหมุด ปักหมุดพี่เมย์
เดี๋ยวไปหาชุดนักเรียนให้ฟ้าใส่ดีกว่า
จ้า จับอกส่งปลาวาฬ 10 ตัว
จับอกส่งปลาวาฬ 10 ตัว
ยัง เอาใครอยากจับเอาแล้ว จับเร็วเร็ว เรียกว่าตุ๊กตาพี่
มึงให้ทายมึงมาเล่นเครื่องนี้โชว์
ให้ทายรอบที่แล้วกูเจออะไรในห้องมัน
เจ๊รอ เจ๊รอแล้ว
เอ๊ะ รอเหลารอเหลาหล่อมากรอเราเอาการนี่มันติดอะไรนี่
เออ
ส่งผลมาให้ครูม.4 แล้วเรานี่แหละ ไม่บอกห้องไหน ครับกำลังดำเนินการอยู่ สิ่งหนึ่งที่เป็นห่วง นะเมื่อวานคุยกับน้องม.3 เรื่องการทะเลาะวิวาท นะทะเลาะวิวาทปกติ